เออเออเออตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเออเออ
ตื่นแล้วเหรอเดนจิ เก่งมาก ฉันก็นึกว่าเธอตายไปแล้ว
เออนี่คุณมิกามะแล้วทำไมเรียกผมเดนจิผมคือคอยจำผมได้ไหมเออเฮ้ยเหนื่อยเว้ย
เธอนี่ค่อนข้างจะสติเลอะเลือนนะเนี่ย โอเค ถ้าเธอพักฟื้นแล้วเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณมากิมะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่เดนจิผมคือคอยทำไมเรียกผมแบบนั้นเออเออโอเคโอเคเอาละฟื้นได้แล้วคุณมากิมะครับคุณมากิมะ
เอ้ยเสียงอะไรนักหนาวะ
เออเสียงอะไรเนี่ย
โอ้ไอ้หนุ่มแกใช่ไหมเดนจินะฮะ
เออผมคอยครับผมคอย
เฮ้ยแกเนี่ยไอ้เดนจิฉันจำแกได้คุณมากิมะฝากฝังฉันไว้ฉันคือกัปตันคิชิเบะรู้จักไหมเนี่ยจำได้เปล่า
เฮ้ยหรือว่าตัวเราเป็นเชนซอแมนไปแล้ว
โอ้ยก็ใช่นะเนี่ยไอ้เบื้อกเอ้ยแกเป็นเชนซอแมนแล้วตอนนี้แกก็เป็นอยู่เนี่ยแกความจำเสื่อมหลังจากที่สู้กับไอ้หัวหน้าซอมบี้หรือยังไงฮะไอ้บ้า
อืมอ่าก็คงตามนั้นแหละมั้งครับ
โฮ้เอาล่ะไอ้ลูกศิษย์โง่แล้วใหญ่พาวเวอร์อยู่ไหนเนี่ย
ฉันมาแล้วค่ะ ว้าว
โอ้ยโอ้ยใหญ่นี่โอ้เกรงใจเลยฉันเป็นอาจารย์แกเนี่ยเฮ้ยออกไปซะนี่
โอ้ เฮ้ยนั่นคุณพาวเวอร์นี่นะเออพาวเวอร์ที่เป็นปีศาจเหมือนกับเราหน่อยแน่ก็ใช่นะสิไอ้โง่เดนจิเอ้ยเดี๋ยวฉันก็เอาค้อนยักษ์ฟาดแกซะเลยเอีย ตายซะไอ้โง่เดนจิ
นี่นะ
อ้าเออโดนถีบปิว
เออพวกแกนี่หยุดตีกันก่อนได้ไหมสักแป๊บหนึ่งเนี่ย
เออก็มันโง่นี่ค่ะไอเดนจิอ่ะ
เฮ้ยหุบปากพวกแกได้แล้วสักทีหนึ่งเอาละเฮ้ยที่พักพวกแกสองคนพวกแกจะได้อยู่ด้วยกันเนื่องจากพวกแกเป็นปีศาจของรัฐบาลเฮ้ยหันหลังไปดูสิ
ว้าวเจ๋งจริงๆเลยค่ะ Power ชอบโอ้ดูสิเออนี่คือ hotel อันใหม่ของเรานะเดนจิโอ้โหมีร้านอาหารด้วยมีห้องนอนส่วนตัวของตัวเองสบายใจเฉิมปีศาจอย่างพวกเรามีอภิสิทธิ์แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้สำหรับชั่วคราวเท่านั้นแหละโอ้สำหรับชั่วคราวเท่านั้นแหละโอ้สำหรับชั่วคราวเท่านั้นแหละ ไปพวกแกเข้าไปพักฟื้นอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็ดูไอเดนจิให้ดีด้วยนะพาวเวอร์มันเป็นไรก็ไม่รู้มันจำชื่อตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
โอเคค่ะไม่ต้องห่วง
เอาล่ะเดี๋ยวฉันไปแล้วนะ
หน่อยเนี่ยเจ้าเดนจิแกทิ้งฉันหลังจากที่สู้กับหัวหน้าซอมบี้อย่างนั้นล่ะเออฉันเปล่านะแกตายสายโง่ตีแน่ตีแน่อ้า เออเออเดี๋ยวก่อนเออ เออแกตีฉันไม่กลัวฉันตายหรือยังไงแค่เนี่ยยายพาวเวอร์หน่อยแน่บังอาจทำตัวอ่อนแออย่างนั้นเหรอแน่จริงก็แปลงร่างเชนซอแมนมาสู้กับฉันสิเชนซอแมนอย่างนั้นเหรอเออมันแปลงยังไง แต่ไม่รู้แหละตอนนี้ฉันโกรธแล้วนะเว้ยเออ เออ เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อยสิ เออเจ้าเดนจิโง่ เอาล่ะแกตายซะเจ้าเดนจิฉันเบื่อขี้หน้าแกแล้วฉันไม่อยากอยู่ร่วมหอกับแก เออนี่มัน ทำไมฉันเออมีใบเลื่อยเต็มตัวไปหมดเลย จริงๆด้วยตอนนี้ฉันเป็นไอ้ข่อยที่เป็นเดนจิจริงๆในโลกการ์ตูนของอนิเมะเชนซอแมนไปแล้วโอ้เจ๋งมากเฮ้ยแกบอลอะไรของแกน่ะให้เจ้าเดนจิแกตายซะ อย่า เออเอาละพลังเชนซอแมนอย่า แก เออเชนซอแมนของฉันเออมันใหญ่ได้ผลนะฮะเออมันตัดตัวฉันด้วย เกิดอะไรขึ้นทำไมขาฉันขาด ขาฉันขาดไอเดนจิทำไมแกต้องเล่นแรงกับฉันด้วยเนี่ยฮะแล้วฉันก็เอาค้อนทุบหัวแกตอนนี้แกยังเป็นมนุษย์อยู่เลยเนี่ยอ่าขอโทษทีนะฉันยังควบคุมพลังตัวเองได้ไม่ค่อยดีเฮ้ยปะโถไอ้มาเลิกตีกันได้แล้วแล้วไปพักห้องใหม่ของเราดีกว่าโอ้ห้องนี้เจ๋งจังเลยโอ้มีทีวีด้วยเจ๋งมากโอ้โห โอ้โหพังทีวีทิ้งแม่งเลยหนวกหูนี่แน่โอ้โห ถ้ายายพาวเวอร์เธอทำอะไรของเธอน่ะปะโถไอ้ทีวีของรัฐนะเว้ยรัฐก็ต้องมาจ่ายตังค์ให้เธออีกพวกเราเป็นปีศาจที่มาขออยู่อาศัยด้วยนะเนี่ยฉันไม่สนหรอกฉันจะพังตึกนี้ย่าโอ้โหย่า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 เออเออ สนุกมากเลยคอยลองเป็นดูสิเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะยายพาวเวอร์หยุดก่อนหยุดโอเคก็ได้ว่าแต่อันนี้มันมีเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรว้าวมีลิฟต์ด้วยแฮะสุดเจ๋งเฮ้ยเธออยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมฉันขอตั้งสติหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันว้ามันอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยมันโถยอ่ะก็ได้นั่นแหละหุบปากได้แล้วใจแกไอเดนจินางโง่นี่แหละเออเห็นไหมล่ะแขนฉันขาดเลยเนี่ยเออปะโถไอเดนจิปล่อยแขนฉันเอาไว้นี่แหละเออเออมึงจะตีกูทำไมเนี่ยตีไปพวกเราก็ไม่ตายอยู่ดีนะปะโถยฉันจะตืบแกนี่แน่นี่แน่กระตืบกระตืบนี่แน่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 อ่าน้อยเนี่ยฉันจะฆ่าแกตายซะเออ
ฮู้เอาล่ะที่แห่งนี้แหละ ฉันว่าไอ้เชนซอแมนมันอยู่ที่นี่แหละ ใช่แล้วฉันก็ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ เอาล่ะแต่ฉันจะขอเปิดประตูเปิดทางไปก่อนนะโดยการใช้พลัง งูสุดโหดเรียบร้อย เปิดประตูได้แล้วแค่นี้โรงแรมก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอีกต่อไปโอเค เอาล่ะกำแพงนี้กำลังจะถล่มโอ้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 
ไอ้บ้าเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนพาวเวอร์ เบอร์ไม่รู้สึกเสียงแปลกๆหรือยังไงฮะเสียงแปลกๆอะไรยะฉันได้ยินแต่เสียงลิฟต์เนี่ยปะเถอะเธอตั้งใจฟังก่อนสิมันอาจจะมีไอ้พวกที่เป็นเหมือนเรามาฆ่าเราก็ได้นะฉันไม่สนหรอกถ้าพวกมันมาฉันก็ฆ่ามันทิ้งยังไงล่ะด้วยค้อนของฉัน ว่าแต่ว่าแต่อะไรพาวเวอร์คนด้านหลังเธอเขาคือใครอ่ะ ใครวะ
เฮ้อนี่เหรอเชนซอแมน ดูแล้วยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่เลยประสบการณ์น่าจะน้อยแล้วเนี่ยแกเนี่ย
หน่อยแน่แกบังอาจด่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอไอ้โง่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพาวเวอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจัดการไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่มันเป็นใครวะเนี่ย
เออสวัสดีเดนจีฉันอยากจะขอเอาตัวนายไปให้ปีศาจปืนจะได้ไหม
ปีศาจปืนเหรอเฮ้ยอย่านะเดนจีอย่าไปนะไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็น ไอ้พวกคนของปีศาจปืนแน่ๆเลย
อืมฉันน่ะถูกว่าจ้างมาเพื่อจับเป็นแกเจ้าเชนซอแมน
เฮ้ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ยชิบหายละเออพาวเวอร์ช่วยฉันทีสิเฮ้ยหลบไปเจ้าเดนจิโง่เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเองเธอเป็นใครไม่รู้หรอกนะฉันจะจัดการเธอเอาละมาเออมาเลย
โอ้ค้อนซะใหญ่เชียวนะแต่แค่นี้จะพอสำหรับฉันไหมนะ
ไอ้พวกนี้มันเป็นปีศาจกึ่งคนกึ่งปีศาจเหมือนพวกเรา
เออใช่แล้วเอาส่งตัวไอ้เชนซอแมนมาซะ
แค่จ้างให้ก็ไม่ให้หรอกนะไอ้โง่เฮ้ยมันจะมาล่าตัวฉันทำไมวะเนี่ยมันรู้ไหมว่าฉันคือไอ้ข่อยเนี่ยเฮ้ยเดนจิเธอบ่นพึมพำอะไรกันน่ะโอเคเอาล่ะเธอจะสู้กับมันอย่า
โอ้โอ้ ไม่โอ้ โอ้บังอาจตายซะไอ้โง่ ข้าคือ มนุษย์กัตนาย่า
เออ เออเออเออ
อ่าเป็นไงล่ะถ้าแกไม่มีค้อนแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วอย่างโง่
ฉันเสกได้เรื่อยๆเธอนี่อ้าวชิบหายละแขกก็อยู่กับมัน
ฮ่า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 กระตายซะ
ช่วยด้วย เดนจิอ้า ไม่นะพาวเวอร์เออถึงแม้เราจะรู้จักกันแค่แป๊บเดียวนะแต่ฉันขอสู้ตายเอาล่ะ นี่แหละเออโอ้โหมึงมาช่วยกูเลยยังไงวะเนี่ยเออฉันมาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้อะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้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  โอ้
เออตายซะเออเออเออเป็นไงล่ะ
ตัวคือตัวของฉัน
ถ้าแกมายุ่งกับคนที่ฉันรู้จักภายในแป๊บเดียวอย่างนี้แกก็เตรียมตัวตายซะ
อย่าตัดให้ขาดตัดให้ขาด เออ
โอ้โอ้ช่วยฉันหน่อยสิอากาเนะช่วยฉันที ฉันประมาทไอเชนซอแมนเกินไป
ใครคืออากาเนะ
คนที่อยู่ด้านหลังแกยังไงล่ะ
ฮ่าสวัสดีเจ้าเชนซอแมน
แฮะหลบไปพาวเวอร์ ฮะอะไรเหรอ ดูไม่รู้เรื่องเลย
โอเคเอาละรีบจัดการงานนี้ซะเจ้ากาตังหน้าแมน
โอ้ยปะโถถ้าเธอเข้ามาช่วยตั้งแต่แรกก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกเฮ้ยอ๋อ มานี่เจ้าหัวเชนซอแมนไปกับฉันมานี่เออไปเออเฮ้ยถ้าเธอช่วยฉันตั้งแต่แรกเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกนะอากาเนะเฮ้ย
เอาล่ะเอาล่ะรีบไปเถอะ เอาล่ะพวกเธอเอาไอ้เจ้าเชนซอแมนนี่ขึ้นรถไปซะ
อ่าได้เลยครับท่านครับอ่าไปพวกเราเอามันขึ้นรถมา
โอ้พวกแกไม่ต้องหรอกฉันหยิบไอ้หมอนี่เองไอ้หมอนี่มันหยิบยากตัวมันมีแต่เลื่อยเออโจรขึ้นไปเอออ้าวโจรไปไหนวะน่ะอ่าดูสิเอาจะเอา เออเออคุณมาคิมะเออเออเออช่วยผมด้วยพวกเราโดนเล่นงานหนัก
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดนจิเดี๋ยวฉันจัดการเองเธอไปหลบด้านหลังฉันนะ
แต่คุณมากิมะเออ
หลบไปอยู่หลังฉันเดี๋ยวนี้เดนจิ
เออได้ครับผมเออ
ฮะมันเป็นไปได้ไงเนี่ยข่าวบอกว่าเราสามารถสังหารมันได้แล้วนี่
โอ้ใช่โอ้มันเป็นไปได้ไงใหญ่มากิมะมันรอดมาได้ไงวะเนี่ย
คุณมากิมะมีพลังอะไรกันแน่นะเนี่ย
เอาล่ะขอโทษนะพวกเธอเตรียมตัวตายกันได้แล้ว
แฮ่พวกเราจัดการมันอย่าฮ่าว้าว เออชิบหายนะตกตกหน้ามันเลย
ตายเถอะนะเจ้าโง่ ตายเถอะอีกตัวหนึ่ง
ไม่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  จะทำอะไรฉันวะเนี่ย
ฆ่าพวกเธอยังไงล่ะนี่
เออพวกเราแม่งตายหมดเลย
เออน้อยแน่ใหญ่มากิมะ อากิเนะหนีไปเดี๋ยวฉันจะจัดการยายนี่เองเออ
โอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะรีบหนีไปเดี๋ยวฉันจะ เรียกกำลังเสริมมาแล้วกัน ถ้ากลับบ้านทันอ่ะนะ
โอเคเอาละ
โอ้ไม่นะอากิเนะเออแก เออแก แกตายซะเออ
ฉันนั่นแหละ ฉันจะจัดการเจ้าหมอนี่ด้วยฝ่ามือเดียวให้ดู
นี่แหละ โอ้โหมากเลย ทำไม ทำไมเราสู้มันไม่ได้เลย
ก็เพราะว่าเธอนั้นยังอ่อนเกินไปในระดับของฉันยังไงล่ะ
ไว้ชีวิตฉันเถอะนะฉันขอร้องหรอมากิมะ
ฉันไม่ไว้ชีวิตพวกเธอหรอกเพราะว่าพวกเธอนั้นมันสารเลวเอาล่ะ โอเคตายซะ
เออไม่ ไม่ ไม่